สวัสดีหมอรถทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับ Channel ดีๆ อีกครั้ง Best AutoShop นะก็ วันนี้เรามา แก้ปัญหานะครับสำหรับหมอรถที่ คอมนะครับในการกดเข้าโปรแกรมแล้วโปรแกรม เข้ามาช้านะครับนะ ซึ่งผมก็ เจอปัญหานะครับ อันนี้คือของผมค่อนข้างที่จะเร็วนะเพราะว่า เป็น คอมใหม่นะครับ แล้วก็ใช้ เอส เอส ดี ด้วยนะ เหตุผลที่มันเข้ามาช้านะครับ ก็หนึ่ง จาก ตัวคอมเองนะครับที่ มีการลงโปรแกรมหลายตัวนะครับ ซึ่ง นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือการเลือกแพ็กเกจนะครับ เรา เราเลือกมาเยอะนะครับ อันนี้ของผมเลือกมาหมดเลยนะครับ โอเคของผมจะหา Thailand นะครับ โอเค สำหรับในการแก้ปัญหานะครับ ซึ่งถ้าคอมเรา โน้ตบุ๊กเราสเปคต่ำนะครับ วิธีการแก้ปัญหานะครับ ก็ เราต้องไปที่ตัว ต่ออายุนะครับ โอเคผมเข้ามาตรงนี้แล้ว ใส่ ไอ ดี เข้าไปนะครับ สิ่งสำคัญก็คือเราต้องเลือกแพ็กเกจนะครับ ซึ่ง แพ็กเกจเราเลือก รถบ้านเรานะครับ Thailand นะครับ เราหา Thailand G I D S S Export Thailand แล้วก็พวก เจ สองห้าสามสี่ นะครับ ที่จะใช้กับหัวสแกน ถ้าเป็นรถ หัวนอกเราก็ต้องมาเลือก เจ แปด นะครับ อันนี้ผมจะ สาธิตตัววิธีที่ จะทำให้ เปิดโปรแกรมได้เร็วขึ้นนะครับ โอเค น่าจะเพียงพอแล้วนะครับ G D Export แล้วก็กด make license นะครับ กด activate ทับไปนะครับ ดันนะครับ เดี๋ยวลองกดเข้า G I D S S ใหม่นะครับ เห็นว่าบูต บูตเข้ามาเลยนะครับ เพราะว่า ผมผมเลือกเป็น export export Thailand ไว้อยู่แล้วนะครับนะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองอีกรอบนะครับ ผมเข้า G I D S S นะครับ อ่าแป๊บเดียวเลยนะครับ อ่าแป๊บเดียวเลยนะครับ ก็ บูตเข้ามาให้ให้เราเลยนะครับ ก็สำหรับหมอรถท่านไหนที่ติดปัญหาเอ่อ คอม เข้าโปรแกรม G I D S S ช้านะครับ ก็ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะครับผม ขอบคุณครับ